สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
เรามาปล่อยปลาแล้วก็นี่ปลา
มาปล่อยปลา
ไม่รู้จะข้ามฟากอะไรหรือเปล่า
เอาได้ปลาอะไรมาปล่อยครับไหนพ่อดูสิ
ปลาหมอ
อ๋อปลาหมอมีกี่ตัวครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเคาะเดี๋ยว
ดูนะคะ ทั้งหมด 10ตัว
ให้เพื่อนดู
ทั้งหมด10ตัว
ทำไมถึงต้อง10ตัวครับ
ขวบ
ทำไมต้อง10ตัวครับบอกเพื่อนๆสิ
ตามอายุ
ตามอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องบีกี่ขวบครับ
พอ6 ครึ่ง
น้องบี6แล้วน้องล่ะ
น้อง4 ขวบ
น้อง4อ้าวรวมกันก็เลยเป็น10ตัวใช่ไหมครับ
ใช่
น้องบีน้องบิ๊กมาปล่อยปลานะครับปลาหมอทั้งหมด10ตัวเรามาปล่อยที่ท่าน้ำวัดกู้นะครับ นี่นะครับจะอยู่ริมน้ำนะครับ
ยกมาก
ตรงนี้บรรยากาศดีแล้วก็
ปลาหนัก
สวยมากเลยนะครับแล้วก็ม
เฉพาะกระถางมันไม่ใช่เฉพาะปลา
ีสะพานเดินลงไปจนถึงท่าน้ำเลยครับ อันนี้จะเห็นวิวโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
มีเครื่องบินด้วยนะครับ
อ้าว เห็นเครื่องบินด้วย
มีเครื่องบินด้วยนะ
ช่วงนี้จะเป็นวิวที่แม่น้ำเจ้าพระยาโค้งนะครับช่วงโค้งพอดีเลย วัดกู้พระนางเรือล่มนี้มีประวัตินะมีประวัติมานานนะครับมีประวัติเก่าแก่มา เรื่องของพระนางเรือล่มนะครับอันนี้ต้องไปอ่านดู อ้าวไปปล่อยปลากันไป อ้าวไม่มีใครเอาปลาเลย <laughs> ไม่มีใครถือปลาเลย <laughs> นี่นะครับ วัดกู้พระนางเรือล่มนะครับวัดกู้พระนางเรือล่ม
สูงเขาเพื่อนๆสูง
สูงใช่ไหม
ใช่เขาสูงผมกลัว
บีบิ๊กนี่นกอะไรบิ๊กบิ๊กมาดูนกอะไร
นกกระสาน
บิ๊กเคยเห็นไหม
เฮ้ย
บิ๊กบิ๊กเคยเห็นไหมนกอะไรลูก
เอกเอกเอก
นกอะไรทำไมมันคอยาวจังแล้วขามันยาวมากด้วย บิ๊กนกอะไรบิ๊กถามน้องบิ๊ก
เอกเอกเอก
นกกระสาคอยาว เนี่ย
สาร
มันทำไมมันมารอแถวนี้มันมาหาอะไรบีมันมาหาอะไร
มันมาหาปลา
มันจะมากินปลาใช่ไหม
ใช่นกชอบกินปลา
เนี่ยมันจะมาดักกินปลา มันกินปูด้วยนะกินปูกินปลากินหอยด้วย
มีลูกมันด้วย
ใช่ว้าวนี่นะครับช่วงเพราะว่าเรามานี่ตอนเย็นนี่5 โมงเย็นน้ำลงนะครับเนี่ยเราจะเห็นโขดดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็สวยสวยนะครับฮะ นกเป็ด
ผมลงไปแล้ว
ใช่นี่นกเป็ดครับนกเป็ด อ๋อนะครับอันนี้ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
พ่อมาเห็นลงไปอ่ะ
อ้าวไปเด็กๆไปเลยไป
พ่อกลัว
อ้าวมาบีจับเรา
ผมกลัว
เพราะว่าน้ำลงเยอะก็เลยโป๊ะก็เลยจะอย่างนี้เลยนะครับโป๊ะก็จะเอียงอย่างนี้เลยเพราะว่าน้ำลงจับตรงนี้โอเค เนี่ยครับ น้ำลงเยอะนะครับ
ตกใจ
โป๊ะก็จะลาดลงไปอย่างนี้เลย
อ่ะ ตกใจ
ไปเลย
ผมตกใจ
ตกใจอะไรครับ
ตกใจเมื่อกี้มันตึง
อ๋อ ก็ต้องเดินลงมาอย่างนี้
มันน่ากลัว
เดี๋ยวน้องบีก็กิ้งลงน้ำไปนู่นเลย
ไม่
โดดตุ๋มลงไปเลย
ป้าจริงอันนี้มันที่นี่มันขี่เรือได้ไหมอ่ะ
ได้
แล้วถ้าเขาขี่ไม่ได้ที่เนี่ย
ขี่ครับ อ่ะลงไปครับลงไปตรงนี้
มันน่ากลัวนะ
มา เดี๋ยวพาลง
แต่เป็นไม่น่า
โอ้มีนกกระสามารอกินปูกินปลาเยอะเลยนะครับ
เอกเอกเอก รถไฟ
มาเลยลงมาเลย
ตรงนั้นเป็นจุดต่ำ
อ่า
มันโยกเยกอ่ะ
เนี่ย นกมารอกินอาหาร ทำให้อาหารปลาเราจะทำไมครับจะทำอะไร
จะไล่นก
นกไงอ๋ออย่าไปไล่นกเดี๋ยวตกน้ำป๋อมแปมนะปล่อยปลากัน ปล่อยปลากันนั่งลงครับ
พร้อมกันสาธุ
นั่งลงนั่งลง
นะโมตัสสะ
อ้าวปล่อยเลยโอ้ โอ้ไปหมดยัง หมดแล้ว <laughs> ไหนอะหายป๋อมไปเลย หายป๋อมไปเลยไม่เหลือเลย <laughs> ลงน้ำไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ปล่อยไปทันทีก็หายป่องเลย พ่อจะขี่เรือไหมเนี่ย
อากาศดีมากครับ
พ่อจะขี่เรือไหมอันรอน
เนาะ ลมเย็นสบาย
มานี่มาตรงนี้ มาตรงนี้เราจะขี่เรือ
ไปแล้วเรือลากไปแล้ว
หยุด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 มาหาฉันนี่
เรือลากไปแล้ว ไม่ลงแล้วนะครับน้องบีไม่ลงแล้วครับ
ยืนตรงไปก่อน อ่ะ ไม่มา
ไปแล้ว นี่ไงลากโป๊มาทั้งหมด3ลำนะครับ
มาหาฉันนี่
ลากเรือบรรทุก
เรือลำนี้มันน่าลากคันนู้นนี่
ใช่นี่ไงลากลูกลาก ตัวนั้นเป็นลำนั้นเป็นลำที่ลากลูกเป็นลำที่ลากนะครับ ลากไป ส่วน3ลำนี้ไม่ต้องทำอะไรก็ลอยตามไปอย่างเดียวครับลอยตามไป เนี่ยเขาลากไปก็ลอยตามไป
แล้วยางที่มันอยู่ตรงนั้นล่ะ
ครับ
ยางที่มันอยู่แถวนั้น
เอาไว้กันกระแทกเวลาจะชิดขอบ สมมุติเวลาจะจอดริมขอบริมเขื่อนอะไรเงี้ยเอาไว้กระแทก ไว้กระแทก ไปยังครับ ไป
ยางให้เรือมารับผม
ไปน้องบีน้องบิ๊ก อ้าว ไปสิครับ อ้าวจะเล่นจะเล่นจะเล่น
เดี๋ยวผมจะโชว์ไปซื้อนะครับ
จะเล่น จะเล่น โอเคครับ น้องบีน้องบิ๊ก
อะไรครับ
ปล่อยปลาเสร็จแล้วเอา bye bye เพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบาย
bye bye ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป ครับ